สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดคลิปนี้ขอนำเสนอปตทวรเกียรวงศ์หรือเพชรรุ่งเรืองฟาดปากกับฟาปิโอเรอิสนักชกชาวโปรตุเกสพูดเลยไหมเพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา มามาสอดรู้สอดเห็นกับประวัตินักมวยอีกยักหน่อยฟาบิโอเรอิสเป็นชาวโปรตุเกสผู้แล้วอายุยี่สิบสามปีน้ำหนักหกสิบเก้ากิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรชนะมาสามสิบสามแพ้สิบสามเสมอกับบ่มีสันตัวบนธรรมดานี่ปะทะอีคิวสั่งมาแล้วเด้เนี่ยคนเนี่ย ส่วนปตทวรเกียรวงศ์อ่ะหรือเพชรรุ่งเรืองกัน เห็นเป็นนักมวยยังสี่ก็มีชื่อจริงอยู่เด้ ชื่อว่าวันเฉลิมแฟนด่านกลางสันตัวเป็นชาวพัทยาชลบุรีนี่ล่ะชื่อเล่นแต่ชื่อบีเนาะเขาเรียกว่าเป็นราชาน็อกเอาท์ในตอนนั้นที่ของไทยไฟมันเถอะเคยเป็นแชมป์อีซูซุฉลามร้ายแห่งเมืองชลบุรีอายุกะยี่สิบสามปีน้ำหนักหกสิบเก้ากิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรชนะมาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แพ้ยี่สิบเก้าเสมอหนึ่งเคยเป็นแชมป์คาดเชือกรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมนี่สมาคมกีฬามวยไทยไฟนานาชาติเอาพูดถึงฉลามเมืองชลก็มีคำขวัญอยู่ในชลบุรีเฮาก็ได้ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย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  <laughs> โอ้ น้ำไหม คือขวดเขียว คือสไปร์เถอะเนาะเอาหันหน้าเข้าหากัน ว่าจังไหน ปตทชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยใช่ไหมเพราะว่ามีอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพสอพัฒนาแก๊สพู้นแล้วค้าขายเนาะทำธุรกิจขายแก๊สนะเลยเป็นที่มาของปตทด้วยด้วยสายสไตล์การชกบูดุดัน ทำให้ไปมาเป็นมวยแถวหน้าของไทยไฟอย่างรวดเร็ว ชนะน็อกติดต่อกันยกแรกเนี่ยโอ้เป็นวาเลน ชกมวยไทยแต่ละครั้งนี่ขึ้นเป็นคู่ร่อง ร่องจากแสนชัยพีเคแสนไทยมวยไทยยิมเฮาเท่านั้นเองเอ้ายกแหกแรกหมานโอ้โอ้เตะสายน้ำเลยมวยเข่าเด้ โดยอาชีพ นั่นเห็นว่าศอกพร้อมผลไหม โดยเฉพาะการน็อกนี่ ถือว่า อ่ายกต้นๆนี่เป็นอันตรายสำหรับปตทมันทำไม อันนี้ก็บ่เป็นธรรมดาเด้ ฟาบิโอ เรอิสเนี่ย มวยมัดมัดนี่ทำให้ อีคิวซังนี่กลืนน้ำตามาแล้วมันเลยอืมเอาว่าจังไดอย่าประมาทก็แล้วกัน เขาได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ปตทเฮานี่ก็กาด ขวาสันตัวบาดนี่ ปตทคนไหนล่ะ อืมคนที่หัวไฟไหม้นั่นล่ะกางเกงดำนี่ล่ะ หัวคือไฟไหม้เนาะอืมเอาแลกมัดกันสันตัวกรรมการอายุที่เขาตีกันนี่ก็ได้ <laughs> อืมอาจารย์ผู้กิจพามประยุน ปตทโอ้มุมกว้างไหมคืองามเนี่ย ถ่ายแบบอันนี้เขาเรียกว่าแบบหนอนมอง อืมอืมยักยักเข้ามาเตะขวาสันตัวเอริเซียอ่านว่าฟาริโอหรือเรอิสดีล่ะฮะ สื่อฝรั่งเนาะ เอาฟาริบิโอก็แล้วกันเอาเตะขวาเข้ามาปตทจับได้สิ บ่เตะต่อไว้ เนาะเนาะเนาะไม่หยัง ไม่หยังเนาะบัดนี้ หึ ซ้ายขวา ปตทเย็บซ้ายขวาเย็บซ้ายเย็บซ้ายขวาเข้าไปตีเข้าหักข้อ ตีศอกเข้าไปสันตัว อ้าว เอา เอลิสว่าจะไหนเอลิสหวุยลุยปุ๊ดอ้าว จะสิเอาฟาบิโอให้มันเอลิสนั่นน่ะแลกมัดคน กระเชือกนั่น ว่าจะไหนเย็บขวาซ้ายเข้าไปซ้ายขวาเข้าไป สิเตะบ่เตะก็แล้วแต่เย็บขวาเตะซ้ายเข้าไปสันตัวเอริส เรอิสสันตัว อืม บัดนี้ภาคไปฟาดมาถึงฟาบิโอนี่ เรอิสเนี่ยจะว่ากันได้ ปตทเตะขวาเข้าไปตัด ขาเข้าไปแล้วก็โดนเตะเข้ามาเย็บมัดขวาถีบเด้งเขาเสือกใส่ซ้ายขวาเข้าไปอีกทีนึงกรรมการให้โยให้ตีต่อส่วนตัว <laughs> โอ้ มันธรรมดาละมัดนี่บนมัดธรรมดาดิเรอิสนี่ เอาคู่ต่อสู้รับกลางอากาศมากขึ้นกันเด้นี่ นี่ละราชาน็อกเอาท์แห่งไทยไฟท์คนล่าสุดส่วนตัวตอนนั้น ยก ต้นๆนี่ผู้ใดก็ไปบ่ใครรอดเท่าใดเด้อในไทยไฟท์นี่ ประเภทที่ ถอยหลังเป็นหกล้มวันเท่าไหร่ เข้ากาดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาห้วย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 อย่าหล่อแหล่เด้อปากปาก ปากคืออมเลือดแล้วนะเห็นบ่ นั่น เตะขวาต่อยขวา วัดระยะก็ตีขวาเข้าไปเงียบเฮ้ยเมดยกสันตัวอืม เอามีสโลโมชั่นบ่นั่นอู้กกหู เย็บซ้ายก็ใส่ขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งที่หักศอกบ่ได้ดิ โอ้ถากอันนี้ก็เต็มเต็มเลยนั่นเต็มคือกันแล้วพูดอะเอากาด แหวกกาดเข้าไปซ้ายขวาตรง วัดระยะ วัดระยะ ขวา เรอิสก็โดนเอาต่างคนต่างโดนปากแตกคือกันนั่นน่ะนะ นี่ยกแรกเลยเอาเตะซ้ายเข้าไปว่าจังไหนติดขาด อืม หือ โดนแล้วเห็นไหมใต้ตาซ้าย มีรอยจารึกเอาไว้พอเลยเลือด ห่อเลือดอยู่ตอนนี้พระท่านได้แตกโน่ว่าท่านว่าน้ำยกสองแหกหมัน ยับยับเข้าไปก็เตะซ้ายเตะขวาเย็บขวาเอ้ยว่าจังไหน กรรมการยุให้ตีต่อเอ้ากรรมการยุให้ตีอีก อืม เตะตัดเนาะข้างล่างสันตัว ตัดกับตัดคือกัน ราชาน็อกเอาสิยอกน็อกได้บ่ จับข้อได้ตีเข้าพร้อมเลย ยับยับยับเอาเรอิสวางไหนเรอิสขวาบวกซ้ายบวกขวาบวกคือกันเอา มั่นใจหมัดคือกันเด้โอ้ไทยประกันชีวิตพะนะขึ้นมาจึกเสียบเข้าปึ๊กขึ้นมา ยับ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 วัระยะซ้ายจ้องเข้าไปขวาสอยดาวสอยดาวเสียบเข้าเข้าไปว่าจังไหนหลุดหนีซะตัวเอาเตะ พับนอก มาไหนอ๋อ โอ้ กรรมการหนีห่างได้เจ้า นั่นเห็นว่าเสียบเข้างามงาม เสียบเข้างามงาม ฝ่ายซ้ายขวาวัระยะโอ้มีสอยดาวอัปคัดน้ำที่หักศอกตัว เลอิดวางไหนเลอิดกับสูคือกัน อืม ส่วนสูงเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบสี่กับร้อยเจ็ดสิบแปด เสียบเข้าไปที่ละศอกนั่นน่ะเห็นว่าได้ช่วงซก ได้เปรียบอยู่สามเส้นได้เปรียบอยู่สามเส้นสามส่วนตัว อืม สามมือสี่ อืม สี่เส้นผลตัว เออนั่นน่ะขวาเข้าไป ขวาเข้าไป อืม โอ้ถอยกูดเลยบัดนี้ ถอยกูดเจอราชาน้องเอาถอยบ่เป็นขานี่ก็ได้ อืม มัดดีเด้ อืม เลอิดยาเด้อยาเด้อ ฟาบิโอ โอ้ เสียบเข้าไปก่อนเนาะอืม โอ้วัดกันไหน โดนหมัดแล้วเสียบเข้าไปพร้อมบ่ลง บ่ลงเตะบ่ลง จำต่อเฮ้ยกรรมการว่าจังไหน คือเตะเผาๆไปเลย อื้อเฮ้อป้าดตัวขี่หักในตอนนี้ไหม เข้าลูกนี่ไหม ไปตัวบัดนี้พูดอ่ะ เสียบเข้าไปเอกเออทั้ง เข้าทั้งศอกที่เนี่ยทั้งมัดเออมัดเท้าเข้าศอกว่าจังได อืมเอา แยกแยกแยกไม่ยกบ่บ่ยกกับสัตว์ต่อ เอา พูดอ่ะ อือ อือ อัปเปอร์คัตวางไหนอัปเปอร์คัตอีกตีเข้าพร้อม แลก อ๋อเรียบว่าโอ้ โอ้กั้นใจน้ำหายใจนี่ขาด <laughs> พูดรุ่นก็ได้ อืม พูดถึง ป.ต.ท. นะครับ เป็นคนที่ นอกจาก นอกจากจะตีมวยแล้วก็ ชอบการออกกำลังกายคือการวิ่งยังได้รับถ้วยมาเยอะแยะที่นี่ อืมสำหรับสาวๆเนาะอ้าวหมดยกสาวๆสาวๆบ่ต้องไปมองเลยหัวเพิ่นหัวใจบ่ใครว่างแล้ว ซึ่งมีน้องโบเป็นผู้กุมหัวใจอยู่วันน่ะไปอืม สิออกวิ่ง อ่าเขาเรียกว่าแข่งขันการวิ่งเนี่ยก็ได้ถ้วยรางวัลเยอะแยะอืม อ๋อ นั่นตัว วันไหนวัดระยะติโอ้ วังหันโน่บัดนี้แตกแล้วบัดนี้เสียบเข้าไป ว่าจะได้เสียบเข้าไป พูดนะ ว่าจะไหนมาแต่ก็โอ้เต็มเต็มเลยบ่ลง เอ้าโอ้ถาก ดังปิดบัดนึงบ่ มันถากบ่ละบ่โดนโดนเตียนะ ฮะ ดังคือเบี้ยวๆบัดนี้ โอ้ โดนได้เนี่ยวันธรรมดานะ กินสไปซ์ขวดที่เขียวนี่ เอายกสุดท้าย ซอกว่าสันว่า อาจารย์ผู้คิด โอ้ถีบเสียจังหวะเลยถีบสกัดนานเข้ามา ซ้ายขวาเฮ้ยบ่นับเตะบาทนี่นับสันตัวสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบซะ <laughs> ลุกขึ้นเร็วอยู่เอาลุยต่อเห็นแล้วบาทนี่เห็นแล้วเอาย่ำเลยบาทนี่การเอานอกนอกบ่นอกบ่นอก นอกบ่บาทนี่เสียบเข้าไปก่อน โบ้ยมัดวี่หลังนี่ปึ๊บ ตึกนี่ คือติดตามพยายามสิเผด็จศึกวิษณุราชันกันให้ได้ ตามบ่ ราชานอกเอาเดี๋ยวเสียเขาเรียกเสียประวัติต้องนอกให้ได้สันตัว เจ็บเพื่อกันเนี่ยเนาะหน้าบวมหลายเติบอยู่ ต่างคนต่างบวมตัวบวมตัว อืม ผู้หนึ่งเรียนบนผู้หนึ่งเรียนล่างอืมจอยางส่วนตัวนั่นเห็นบ่จอยางเสยแล้ว จอยางไม่ใช่เสยแล้ว พูดอ่ะ มันคือพูดทำท่า เข้ามาว่าซั่นว่า บัดเขาเข้าไปคือถอยล่ะ <laughs> ยกสามแล้วเด้อโอ้จอยางดีไว้เพิ่น เข้าโดยอาชีพว่างไหนเสียบ่จักชึกบ่ เอาขี่ข้างในนั่นโอ้ยห่วยขาเปีย หายใจทั้งปากแล้วตัวบัดนี่ อ้าปากเซเวเซเวแล้วเด้อเอามันยกสามมาเนาะกับเมย ต่างคนต่างหายใจทั้งปาก อืม ถากกกหูไป ซ้ายขวาตามบ่ทัน คือเร็วแท้คือเร็วแท้ บ่ถึงบ่ถึงปุ้ยสิหักศอกสิ บ่ถึงนาน เหยาะเหยาะเข้าไป เหยาะเหยาะเข้าไปโยกเข้าไป กรรมการก็ยกห้วย เลือดกำเดา เลือดดังออกแล้วต้นน่ะนะ โดนคือกันเนาะ ต่างคนต่างโดนเนี่ย มัด มัดเลอิสก็บ่ได้ใส่กระเป๋าไว้เด้ครับอืม อืมเจ้ามีมัดข้อยก็มีมัดว่าจังได อืมนั่นเห็นบ่ เริ่มสิเฉยลงหน่อยหนึ่งนั่นเตะก็เตะ บ่แห้งแล้ว เตะพับในเออเตะเจาะยางบ่แห้งบ่แห้งติ เมื่อยก็ถีบซั่นตัว ถีบนี่ จุกถีบแห้งแล้วถึงขนาดนอกได้เด้ สามารถพยัคฆ์อรุณถีบพนมทวนเล็กนี่เว้ย ขี่ข้างในลมกองยอแล้วโอ้ย หมดยกพอดี ห่วยห่วยห่วยพูดอย่างสิขอโทษขออภัยยางหนีบ่บ่เห็น บ่เห็นเอาเอาเอาโอ้ผมก็ได้เห็นเว้ยเอาเอาขอโทษขออภัยกันเนาะ อายุทอกันเนาะครับยี่สิบสามปี พวกน่ะ เพิ่นเอา slow motion นั่นตัวถากหัวไหล่ไปหน่อยนึง เนี่ยเต็มเต็มเลย จ้องหน้าบ่หลบว่าจังไดถากหัวสิวไปนิดนึง ปึ้งโดนโหนกแก้ม นี่หักศอกสั้นๆบ่โดน นี่ก็โดนกกหูนิดนึงก็ถากกกหู ถากหัวสิว ถากหูดัง <laughs> อื้อบาดนี้คนละมัด ผู้ใดหนักก็ ไทย วัดระยะกันหนึ่งสองโอ้โหนี่โดน นี่ก็โดนถากไป เสียบเข้าสันตัว เอาเอาอีกจังน้อยนั่นเห็นบ่ขี่หักในตัวนั่นน่ะโอ้ยยังบ่ลงอยู่เอิดได้บ่นี่ พูดน่ะ โอ้ เอิดยังวะพูดน่ะ นี่อาญะแล้วโอ้ มันสิบ่ลุกเนาะ โอ้โหแตกตัวนี้เนาะ แตกซะแล้ว พูดน่ะ เพิ่งหน้าเนี่ยนะโอ้ มันน้ำสาดก็บ่ปานบัดนี้
ผมว่า
เอา
ไม่ใช่แค่เงินสามหมื่น
ประกาศซะ
แน่นอน ศักดิ์ศรีของพวกเขาคือค้ำประกันกันอยู่
โอ้โห
ตั้งแต่ยกแรกฟาดฟันกันแลกกันจนแบบ ไม่มีเวลาพักไม่มีใครหยุดนิ่ง
อ่ะผมถามคุณคำหนึ่งคุณคิดว่าจะอยู่ครบสามยกไหม
ไม่คิดเหมือนกันมันต้องมีการฟาดฟันจนน็อกนะแต่ว่าสุดท้าย
เออ ครับ
ครบสามยกครับตอนนี้อยู่ที่สายตาคณะกรรมการแล้วว่าใครจะโดนมากกว่ากันนะฉะนั้นก็มาครับผลอยู่ในมือผมครับ
โอ้โห อยู่ในมือของคุณเป๊กแล้วนะครับตอนนี้นะครับผลนะฮะ อยากจะแอบดูจังเลยครับ
ฟาบิโอหรือปตทครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับพวกเรา
ผลปรากฏแว่ แว่จังไดบัดนี้
และผู้ชนะของเราในวันนี้ The winner is ปตทวรุจิระว
นาน
งศ์
ปตทวรเกียรวงศ์ ขอโทษขออภัยกันเนาะ เป็นเพื่อนกันไป โชคดีที่รอดไปในยกนี้ <laughs> โอเคสวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย